สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน บรรยากาศของการเก็บของที่งานนะคะ แต่ที่ยังอยู่ก็คือจระเข้ค่ะ ตัวใหญ่มากนะคะแช่อยู่ในน้ำเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็เลยอยากรู้ว่าร้อนๆอย่างเงี้ยเขาอยู่กันแบบไหน พออากาศร้อนลงอุณหภูมิสูงขึ้นเยอะมากนั่นนะคะเขาก็นอนเกยกันอยู่ค่ะ เกยก็เกยไปค่ะมาดูตอนกลางวันตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่จริงๆตัวนั้นขอแช่น้ำนานๆ ส่วน3ตัวนี้ขอเกาะกันนะคะ ง่วงนอน กลางคืนมีคนมาชมเยอะไม่ได้นอนนะคะ